คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางบ้านโตได้ไว มีอนาคตตั้งแต่รุ่นแรก แต่อีกหลายบ้านวนอยู่กับปัญหาเดิมรุ่นแล้วรุ่นเล่า วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง 3 อย่างที่บ้านคนรวยสอนไม่เหมือนบ้านคนทั่วไป เราไม่ได้เลือกได้ว่าจะเกิดในบ้านแบบไหน แต่ถ้าได้สังเกตดีๆ จะพบว่าบางบ้านสร้างคนให้สำเร็จได้ตั้งแต่รุ่นแรก ในขณะที่บางบ้านวนอยู่กับความลำบากรุ่นแล้วรุ่นเล่า ทั้งหมดนี้เริ่มจากแนวคิดที่บ้านปลูกฝัง 1. เรื่องเงิน บ้านคนส่วนใหญ่สอนให้หา บ้านคนรวยสอนให้ใช้เป็น บ้านส่วนใหญ่มักจะสอนว่า ตั้งใจเรียนนะ จะได้มีงานดีๆ หาเงินได้เยอะๆ แต่พอหาได้แล้วก็ไม่มีใครบอกว่าจะบริหารยังไง ในขณะที่บางบ้าน บ้านที่พ่อแม่คิดไกล จะสอนลูกตั้งแต่เล็กว่า เงินที่หามาไม่ใช่แค่เอาไว้ใช้ แต่ต้องรู้จักเก็บ ลงทุนและต่อยอด เพราะเขารู้ว่ารวยไม่ใช่เพราะหาเยอะ แต่เพราะเหลือเยอะ และรู้จักใช้เงินให้เงินทำงานแทนเรา ข้อคิดก็คือ ถ้าใช้เงินเก่งกว่าเก็บ ต่อให้มีล้านก็ไม่เหลือ 2. เรื่องงาน บ้านคนส่วนใหญ่สอนให้ทำได้ บ้านคนรวยสอนให้ทำให้เก่ง หลายบ้านบอกลูกแค่ว่า ขอให้มีงานทำไม่ตกงานก็ดีแล้ว แต่บ้านที่สร้างเจ้าของชีวิตจะไม่หยุดแค่นั้น เขาสอนลูกให้เลือกเส้นทางที่อยากเติบโต แล้วทำมันให้เก่ง จนกลายเป็นคนที่ขาดไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าถ้าคุณเก่งพอ คุณจะไม่ต้องไล่งาน งานจะไล่คุณ เปรียบเทียบ คนหนึ่งเรียนจบแล้วสมัครงานเพราะต้องรอด อีกคนเรียนจบแล้วเตรียมตัวเป็นผู้เชี่ยวชาญ ผ่านไป 3 ปี ใครอยู่เหนือกว่า 3. เรื่องชีวิต บ้านคนส่วนใหญ่สอนให้อยู่ได้ บ้านคนรวยสอนให้รู้ว่าอยู่ไปเพื่ออะไร บางบ้านบอกลูกว่าขอให้โตขึ้นมาเป็นคนดี มีชีวิตพอเพียง ฟังดูอบอุ่น แต่ก็อาจทำให้บางคนไม่มีแรงผลักดันในชีวิตจริง ในขณะที่บางบ้านจะพูดชัดๆว่า อย่าอยู่แค่รอด ให้หัดตั้งเป้า ตั้งฝัน แล้วทำให้ถึง เพราะพวกเขารู้ว่าคนที่ไม่มีเป้าหมาย จะเดินวนอยู่ที่เดิม แม้พยายามแค่ไหนก็ตาม ข้อคิดก็คือ คนดีที่ไม่มีทิศทางก็ไม่ต่างจากเรือที่ลอยกลางทะเล ปลอดภัยแต่ไม่ไปถึงไหน สรุปแล้วไม่ต้องโทษบ้านที่เราเกิด แต่จงเป็นบ้านหลังแรกที่ปลูกความคิดใหม่ ไม่ใช่แค่ให้ตัวเองอยู่รอด แต่เริ่มสอนตัวเองให้ไปไกลกว่าที่ใครเคยสอน เพราะโลกวันนี้มันไม่รอดด้วยความดีอย่างเดียว แต่มันรอดด้วยวิธีคิดที่ดีและการลงมือจริง ถ้าบ้านคุณไม่เคยสอนเรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องชีวิต ไม่เป็นไรเลย แต่วันนี้คุณต้องเลือกแล้วว่าจะอยู่ต่อไปแบบเดิม หรือจะเป็นบ้านหลังแรกในตระกูลที่คิดต่างจากคนส่วนใหญ่ ถ้าคุณชอบแนวคิดดีๆ แบบนี้ และอยากเปลี่ยนมุมมองเพื่อพัฒนาตัวเอง ฝากกดติดตามช่อง มายด์เซ็ทคนคิดบวกไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ